สวัสดีครับพี่น้องคลิปนี้พาเบื้องหลังพี่น้องเนาะนี่แหละ เบื้องหลังการถ่ายทำพี่น้องการเตรียมของพี่น้องให้หมดนี่เดี๋ยวผมเป็นไข่พี่น้อง นี่จะกินมาม่าบ่มานี่
แม่น
นี่ครับผม นี่เป็นอุปกรณ์เครื่องเคียงพี่น้องให้หมดนี่มีผักเนาะ มีผักอันนี้เป็นเครื่องปรุงครับผมนี่แหละเครื่องปรุงมาม่ามาม่าแห่งมาม่าแห่งก็
มาม่ามาล่า
มาม่าล่าบ่ แม่นมาตัวเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง อันนี้เป็นเบื้องหลังครับผมคลิปเบื้องหลังเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละพี่น้อง จะเทศให้ท่านเบิ่งว่าก่อนที่เตรียมแต่ละคลิปแต่ละฉากเนาะมีอะไรครับผมนี่แหละครับผม
แม่น
นี่เป็นเบื้องหลังครับผมอันนี้ไข่ต้มพี่น้องเสียน้ำมาปอกครับผมกินกับอัน มาม่ามาล่าครับผมเด้ออันนี้เป็นผักกรอบเนาะครับผมนี่แหละ นี่ก็กำลังลวกเส้นครับผมนี่แหละเบื้องหลังพี่น้องครัวบ้านทำแบบพี่น้องให้หมดนี่ เนาะ เป็นเส้นพี่น้อง คลิปเบื้องหลังครับผมคลิปเบื้องหลังพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับผม การถ่ายทำเนาะเตรียมอุปกรณ์พี่น้องในราชานี่ถือว่าใช้เวลาเร็วได้พี่น้อง ไปพี่น้องตัดไปชมเลยครับผมภาพกินเลยพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาครับผมนี่แหละพี่น้อง มาม่ามาล่าพี่น้อง เป็นเสียบเลยพี่น้องครับผม น่ากินน่าอร่อยนะครับท่านผู้ชม เป็นที่กินมาครับผมเห็นบ่นี่
มาม่าเผ็ดเกาหลีพี่น้อง โอ้ยแต่สีก็กินขาดแล้ว
อันนี้ไข่พี่น้องไข่ต้มไข่ไก่พี่น้องอันนี้เป็นผักกรอบเป็นผักยังเกาะผักญี่ปุ่นบ่
ผักกาดญี่ปุ่น
ผักกาดญี่ปุ่น กินกับมาม่ามาล่า เด้อพี่น้องเด้อครับผมนำกันครับผมแซ่บๆจ้าพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มันนี่คลิปนี่
มามื้อนี้มาพบกันอีกแล้วมากินหมาล่าอีกแล้วพี่น้องมานี่ นี่
มาพี่น้อง
มีหอดไข่ต้มด้วยพี่น้อง กินแบบ
มันบานเท่าไหร่พี่น้องง่ายๆพี่น้องเนาะครับผมนี่
แม่น
ตรงรับพี่น้องคลิปมันนอก
อาหารจานเดียวพี่น้อง
ช่องอนาถาพี่น้อง
มาเฮาส้นกัน
ทุกกันโอเค พี่น้องมาใส่เนาะพี่น้องต้องเสียเวลาครับผม
มาพี่น้องมา อืม อืม อืมเผ็ดดีฮะ
ผักมันผัก
อืม อืมแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องมา
พี่น้องครับผม เราจะหามาดำบ่มีเนาะ มาดำไม่เห็น พอแบบ เกา กรอบเนี่ยผัก
ขอน้ำแป๊บนึง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ไข่พี่น้องไข่ ไข่ต้ม นี่ดิไข่ไก่ เออพี่น้อง ผักกรอบด้วย ครับ
อืม
จบพี่น้อง ทำมางานของผมแซ่บจ้า ผักอะไรอะไร ขับชายหลวงเนาะ
อืม แซ่บ
เรื่องของยัดเลยนี่มันอืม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 
นี่เห็ดแบบนี้แซ่บ อืม อืม
ไข่เนียนๆจ้า
อืม
สำ
กินไข่ต้มมีประโยชน์ด้วยพี่น้องเอ้ย ลดไขมันในเส้นเลือด
อืม อืม
ผู้ใดอ้วนๆนี่กิน อันนี้ได้ดีๆแห้งพี่น้องกินไข่ต้ม
อืม
อืม
อืมหมอยัง หมอ
อืมแซ่บมาก เต็มจานเบิดเลย ผักอันนี้โคตรกรอบเลย เอาอีกบ่
ไว้อีกหน่อยได้บ่
เออเดี๋ยวเสือเพิ่นใหม่ก็ได้
เนาะ ให้พี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อ ทำกันจ้า เริ่มอิ่มแล้วพี่น้องเริ่มอิ่มมันละ อยู่แล้ว
แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย
ใกล้กล้องหน่อย
หิวก็เฮ็ดตามได้เด้อพี่น้อง กินหมาล่าหมดหม้อเลย
ผักด้วย เครื่องเคียง
อืม
ไข่ต้ม
กินหมาล่ากับต้มไข่ใส่กันนี่เข้ากันแฮงพี่น้อง
พี่น้องแซ่บครับผม แซ่บอิ่มแล้วพี่น้อง
นี่กินห่อจั่งซี้นี่พี่น้อง
ใส่ผักเลยพี่น้องเด้อ
แซ่บอีหลี
ผมเคยพาพี่น้องกินต้มกินก๋อยจักเทื่อเนาะ เฮาก็ได้ ไปหัวหน้าก่อนพี่น้องเด้อ ฟังครับผม เรื่องวันนี้กินมาหลายไปก่อน มาม่าก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาเบิ่งใหม่ๆครับผม จับพี่น้องเบื่อน้ำเทื่อนะ ไข่ต้มด้วย แซ่บ เผ็ดดีเนาะ โอ้ย ไม่ค่อยอยาก น้ำตาไหลเลยพี่น้องเอ้ย น้ำตาไหลเลย ผักกรอบดีขนาดผักได้
แซ่บ บ่ติดฟันนำพี่น้อง ผักกาดญี่ปุ่นนี่บ่ติดฟันนี่พี่น้องกรอบ
นี่วันนี้พาพี่น้องเบิ่งในใหม่อยู่ พาพี่น้องกินซอยจุจังหวัดอยู่
แม่น จานที่สองก็หมด
แม่นอยู่ ครับผม โอเคครับผมเนาะคลิปนี้ทำอย่างเนาะ
ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้อง คลิปนี้พอส่ำนี้แล้วพี่น้องเบิดจานแล้วสองจานแล้วพี่น้อง
ครับผมเนาะครับคลิปหน้าก็พบกันใหม่พี่น้อง
จ้า
คลิปนี้ก็เบิ่งส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดติดตามพี่น้องเนาะฝากกดติดตามพี่น้องกด Subscribe ครับเพื่อพี่น้องครับผมได้มีแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนะผมเนาะ
จ้า
ครับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายพี่น้องสวัสดีจ้า บายครับผม